สวัสดีครับผมวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับ VIOS ที่ผมเกริ่นไปแล้วนั้นนะครับ ก็เปลี่ยนเพลาขับนะครับ ยกเส้นเลยนะครับ เป็นเซียงกงนะครับ 2เส้น แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากเดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกหมากปลายปีกนกด้วยนะครับ ตัวล่าง เซล่าซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็แท่นเครื่องครับเป็นของแท้ นะฮะ เพราะว่าเทียมไม่มีนะครับแท่นเครื่องมีแต่แท้ ตัวนี้1,600นะครับ คือของใหม่เนี่ย มันจะลอยตรงนี้ครับตรงนี้มันจะไม่ลงมาชิดตรงนี้นะครับ ตอนนี้อาการรถมันสั่นอยู่เดี๋ยวไปดูของ นี้กันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนั่นแหละเหล็กมันลงมาขี่ยางเลยครับ ทำให้มันสั่นนะฮะ ก็เดี๋ยวอดใจรอนิดนึงนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นราคาไม่แพงแน่นอนครับ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยก็เอาคลิปไปชมก่อนนะครับเร็วๆนี้นะครับ นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับเพลาขับ อุปกรณ์นะครับ นี่ก็ลูกหมากปลายปีกนกเปลี่ยนนะครับ เครื่อง ลูกหมากปีกนกล่างครับนี่เป็นเพลาขับเก่านะครับ อ้าวโอเคครับเดี๋ยวอดใจรออีกสักครู่เดียวนะครับผมแล้วเดี๋ยวได้รับชมรีวิวคันนี้พร้อมๆกันทั่วประเทศไทยนะครับผม